ใกล้รถมากนะโดนที่หลายแสนนะ
เดี๋ยวเราจะมารีวิววันนี้นะครับ
สวัสดีครับเจอกัน
ปอร์เช่รุ่นอะไรครับนี่
คาเยนครับ
คาเยนทำอะไรได้บ้าง
ทั่วไป
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
7 ล้านครับ
7 ล้านถ้วนเหรอ
7,057,000 ครับ
อันนี้แม็กขอบเท่าไหร่ครับ
แม็กไม่ดูครับแม็กขอบว่า21 ด้วย
20 ป่ะวะ20ป่ะ 21เลยโอ้โห
21
เรามาดูกันข้างในนะครับผม อันนี้เกวัดอะไรครับเนี่ย
อันไหนครับ
เนี่ย
อันนี้นาฬิกาครับพี่โก้
โอ้นาฬิกา
ครับ
โรเล็กป่ะครับ
ไม่ใช่ครับธรรมดา
ธรรมดาครับผม
รีวิวรถผมไหมครับ
เดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าจะมารีวิวคันนี้นะครับผม ว่ามึงยังขับอยู่อีกเหรอ วันนี้ขอคันนี้ก่อนนะครับ รีวิวมึงคนยอดไลค์น่าจะประมาณ 2-3 คนน่ะ
ครับคนเดียวผมก็ว่ารู้แล้วครับ
<laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่น
ครับไปแล้วครับ
ขับได้เหมือนกัน นี่ครับสัญลักษณ์นะครับผม ปอร์เช่ เป็นรูปม้านะครับไหนขอเปิดดูเครื่องหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับ
โอ้นี่ครับดู อันนี้เป็นเจ้าของรถนะครับผม แต่งตัวก็ไม่รู้หรอกครับว่าขับรถหรูนะฮะ เรามาดูกันครับว่าเขาใช้เครื่องยนต์จะเป็นยังไงดูการเปิดนะครับ โอ้โหนี่เป็นโช้คอัพนะ อันนี้เครื่องยนต์ 3.0 V6 นะครับผม เป็นอะไรไฮบริดด้วยเหรอครับ
ครับใช้ไฟฟ้ากับน้ำมันผสมกัน
เออกี่แรงม้านะนี่
ได้3,000
ไม่อันนี้เครื่อง 3,000 แต่ว่าแรงม้ามันเท่าไหร่วะ เออไม่รู้ไม่เป็นไรครับ ขับอย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทรถได้ไหมครับผม
ได้ครับ
อยากฟังเสียงหน่อยครับเครื่องยนต์
มันนิ่งมากครับ
นิ่งมากเลยเหรอนิ่งกว่าคันเก่าเหรอ คันที่แล้วของคุณรุ่นไหนนะ
เคแมนครับ
เคแมน
พี่โก้จะถอยสักคันเหรอ
ถอยอย่างเดียวนะพี่
ใช่ถอย
แต่เดินหน้าไม่ได้
ถอยออก
เออถอยเข้าถอยออก ดูโอ้โหเฮ้ยข้างหลังมีอะไรบ้างครับนี่
ไม่มีครับอันนี้
เนี่ยแอร์แล้วก็ปรับแอร์ข้างหลัง
อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับ
ที่สตาร์ทแล้วเหรอครับ
พร้อมวิ่งแล้วครับอันนี้
ว้าว
มันใช้ไฟฟ้าอยู่ครับ
อ๋อเฮ้ยแล้วแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนอ่ะเห็นไหม
เขาไม่มีครับอยู่ข้างหน้าพี่โก้
อยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่หลังเบาะใช่ไหมให้เปิดหลังได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้เสียงไม่มีเสียงเลยเนาะคือแบบน่าจะไฟฟ้าล้วนๆถ้าไฟฟ้าล้วนๆไม่รู้ได้กี่กิโลเนาะแต่แรง
ไฟฟ้าได้30 กว่ากิโลครับ
แล้วคันของโด้คันเก่าอันไหนกับอันนี้ไหนแรงกว่ากันวะ
คันเก่าแรงกว่า
นี่นะครับเปิดท้ายมา เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างหลังให้นะครับ เฮ้ยอันนี้เปิดยังไงครับเนี่ย อ๋อ แบบนี้ นี่ไม่มียางอะไหล่ใช่ไหมครับ
มีเนี่ยครับ
อ๋อนี่ยางเหรอหรือว่าเป็นชุดซ่อม
น่าจะมียางอยู่นะ
น่าจะเป็นชุดซ่อมป่ะ เนี่ยไอ้เนี่ยเติมลม ส่วนใหญ่รถรุ่นใหม่แม่งไม่ค่อยมียางอะไหล่ อันนี้น่าจะเป็นพวกระบบนี่อาจจะเป็นมอแบตเตอรี่เปล่าไม่รู้นะ ชุดขับเคลื่อนเนาะพวกไฟฟ้าอย่างเนี้ยอยู่ด้านหลัง ไอเสียมีไหม
มีครับ
ไม่ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่ป่ะครับ
สตาร์ทแล้วครับ
โอ้อาจจะไม่
แต่มันไม่มีเสียง
มีไอเสีย นี่เดี๋ยวเราจะปิดนะฮะ ปิดก็กดทีเดียว เหมือนรถทั่วไป แต่ว่าของโดไม่ใช่ไฮบริดใช่ป่ะคันของโดคันเก่าอ่ะ
ไม่ก่อนไม่ใช่ครับ
คันเก่ารุ่นอะไรนะ
เคแมนครับ
Cayman แต่ Cayman แรงกว่าแล้วคันนี้นุ่มหรือแข็งครับเนี่ย
อันนี้นุ่มครับรถมันใหญ่
สุดยอดเลย นี่นะครับวันนี้คุณโดนะครับผมเจ้าของรถสุดหล่อของเรา นะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับคุณโดสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณโดด้วยนะครับ
ครับ
มีแฟนยังครับ
ยังครับ
นี่